นางเอกซุปตาร์คนนี้น้ำตาคลอเคยคิดสั้นเพราะโดนชาวเน็ตเกลียด อีกหนึ่งซุปตาสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่าง ปูไปรยาสวนดอกไม้ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน แต่ที่ผ่านมาเธอเคยจอดดราม่าครั้งใหญ่ เคยโดนโซเชียลถล่มอย่างหนักจนเคยคิดสั้นโดยเธอเผยเล่าเรื่องราวนี้ผ่านรายการสามแซ่บ บอกว่าเราเปิดโทรศัพท์ทุกครั้งมีแต่ความเกลียดชังมีแต่ความโกรธแล้วชีวิตตัวเองมันล้มอยู่แล้ว แล้วจำได้เลยแบบคือคิดสั้นมากจริงๆตอนนั้นปูเข้าใจเลยคนคิดสั้นเสี้ยววินาทีจริงๆแต่ถ้าผ่านเสี้ยววินาทีนั้นได้คือเป็นเสี้ยววินาทีจริงๆที่คนตัดสินใจว่าจะไป แต่ตอนนั้นดีมากที่เพื่อนที่ดีเพื่อนบอกมันไม่คุ้ม จากเหตุการณ์นั้นปูเลยตัดสินใจว่าถึงคุณไม่ชอบเราเราก็อยู่ได้ ก็กลายเป็นว่าเข้าใจแล้วทำไมต้องผ่านบทเรียนนี้เพราะว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เขาก็อยากบอกเราว่าเลิกแคร์ว่าคนอื่นคิดอะไรและมีความสุขกับตัวเองสักที